โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับ Fiw CH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Best Boy ครั้งเดิมครับผมเย้ วันนี้ผมมาคนเดียวครับผมก็เริ่มเลยครับผม นี่ Lucky Block มาเพื่อน อ่ะ มาตกมาตกอะเถอะคือได้อะไรที่ขุด กูแกล้งเพื่อนไม่งแล้ว โอเคแกล้งเพื่อนผมแกล้งแล้วผมแกล้งแล้วไปแกล้งแล้วฮะไปแกล้งนะฮะไปขุดศัตรูดีกว่า โอเคไปเริ่มกันดีกว่าไปเลยนะเพื่อนผมมีที่ขุดผมก็ easy แล้วอ่ะ แกล้งเพื่อนเชียร์ดิ อ๋อคนนี้นี่นะบัดดี มึงก็ต่อขึ้นมาสิเพื่อนโถ่เอ้ย ไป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 บุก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  มาดิ ธนูอ่ะ ว้ายไปแล้วดูไปดูไปเพื่อนเพื่อนดูไปกูเก็บทองกูไปแล้ว อะไรแล้วอะไรแล้วโดนไฟโดนไฟ โดนไฟฮอกตายตายแล้วเนอะกูตายตายตายอย่าอย่า อย่างนี้ กินเข้าไปครับยัดเข้าไปครับผมแล้วก็เอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นทองครับเนี่ยวะ เนี่ยเอานี่มันต้องอย่างนี้แล้วก็นี้นี่ครับผม ไป บุกกันละกัน สีอะไรเนี่ย คิดว่าแม่นกว่าเหรอเพื่อนคิดว่าแม่นกว่าเหรอเพื่อนต่างคนต่างยิงไม่โดนต่างคนต่างยิงไม่โดนรีเจนว่าไงรีเจนว่าไง ชิบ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 เจ็บแล้วน่ะเจ็บแล้วน่ะฮัลโหลกูจะตายเพื่อนฮัลโหลเก็บทองก่อนอะไรเนี่ยเพื่อนไม่กันบ้านเลยแกล้งเพื่อนก็ได้วะกูไม่มีอะไรทำไอ้สัสเมื่อขังกับพี่เหี้ยเนี่ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงต้องออกเขากลัวไอ้เหี้ย ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ก็ต้องโหดได้ครับ ทีนี้ก็โหดได้ โหดก็เฮียละมันอยู่ ไหนวะ ไอ้ธนูอะ เพื่อนขุดจนตาย <laughs> มันน่าจะกลับไปแล้วครับมันน่าจะกลับไปแล้ว โอ้ เฮ้ย29ก้อนกูกลับนะครับไม่มีใครเอาไม่กลับไม่ได้ครับไม่กลับนี่เราแพ้แน่นอนไปไปไป โอ้โห14ก้อนครับ14ก้อนทีนี้ก็โหดได้ กูยิงไม่โดนเลยลงมาไม่ล่วงไม่ล่วงมันอยู่ฝั่งนึงตายตายเชี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาดิครับดีเจนหรอมาดิมาดิมึงมามึงมาเลยกูเอาคืนมึงแน่ดีเจนใช่ไหม2-5ครับ เราจะเพนไม่ได้แค้นมานานละไปไปเพื่อนบุกเลยบุกเลยกูทางดีกูทางดีเดี๋ยวกูตกตายเพื่อนกูไม่เอากูไม่เอากูจะบุกอย่างเดียวกูไม่เอาแล้วกูไม่สนกูไม่สนไปเพื่อนไปไปไปมันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย มึงฟาร์มไวเกินมึงฟาร์มไวเกิน กันก่อนนะครับกันก่อนนี้นี่ ถ้าเกิดมันรู้มันก็โปรแล้วแหละ ให้มันไปก่อนเลยครับผมจะลอยไปบ้านมัน ชุบไปแล้วกูไปแล้วเกมมึงแตกแน่ บอกเลยเล่นเหลี่ยมสแปมได้เลย นี่ไงเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย <laughs> เจอกูเจอกูเพื่อน ไข่แกะมันเท่าไหร่วะมาหนึ่งก้อนกูก็เอาบอกเลยมามึงเจอกูมึงเจอกูทั้งแกะทั้งกระดิ่งมึงเลย <laughs> ครับเกาะเฮ้ยครับดีกว่าครับดีกว่าหนึ่งหนึ่งเอาชนะโอ้โห โอเคครับเรามาเจอกันเกมที่2แล้วกันนะครับผมเชี่ยมี skin นี้ด้วยวะไม่อะไรเนี่ยเพื่อนรอเลยเนี่ยรอทองรอทองโอเคฮะตอนนี้เป็นเกมที่2เลยแล้วกันนะครับก็ตามเมื่อกี้ก็ easy ไปนะ เล่นเหลี่ยมแม่งเลยนะครับ ไป let's go let's go เพื่อนขอร้องละฝั่งนั้นจะมีจุดละกันเพื่อนทำไมมึงตอบไปอีกวะเราตอบไปเก่งเพื่อน มาเอาใหม่เมื่อกี้ล่วงเฮ้ยเหล็ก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 ดูซี่เอาเหล็กมาเหล็กมาฟาร์มง่ายเลยนะเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นยศนะครับมันตอบมาแล้วเหรอเฮ้ย มันตอบมาแล้ว ไม่นะตอบแล้วว่าทุกคน ต้องต่อไปหามันครับ อุ้ยรถเช่ามาเนี่ยอ๋อการเดียนการเดียนใจเย็นใจเย็นเพื่อนอะไรอะไรอะไร จะบวกเหรอ อุ้ยมาสติ๊กมาดิมาสติ๊กก็มาดิครับ มาสติ๊กก็ล่วงได้นะครับมาสติ๊กก็ล่วงได้นะ เอาดิเอาดิยิงอะยิงอะเอาดิยิงอะตายอะโง่ไอ้เชี่ยโง่ วิดาบอะไรวะนัดลักกี้ลักกี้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  นี่ไงลักกี้ ลักกี้ก็เจียแล้วนี่ไงกี้มาแล้วครับเฮ้ยเปิดดี บอกเลยว่าวิ่งพุดพลาดเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว ไป วิ่งสายวิ่งสายวิ่งมาแล้วครับได้อันนี้มานี่วิ่งเดียวเลยนะแต่เราไม่ต้องการครับ อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า <laughs> มันเห็นได้ไงวะมันโปรปะเนี่ย กูธนูไฟไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> เล่นมุมเรือแม่ง ไม่มีใครเห็นกูหรอกกูบอกเลยให้มันโดดข้ามผมไปฮะมึงอย่าคูดนามันยิงกับเพื่อนเราอยู่รอไม่ถ้าเกิดไปเห็นผมนี่เป็นโปรแล้วแหละไปเลยไปเลย1 2 3 4 5 5คนบุกแล้วครับ กูไปแล้วไปแล้ว บ้านมันแตกดิ กูไปแล้ว อุ้ยอะไรอะไรไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา อะไรเรา กูขุด ไอ้ อะไรอะไรไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาลงไปซะมึงอะเล่นสูตรเดิมเลยเฮ้ยผมต้องมีขวานว่ะ ขุดเพื่อขุดการขุดง่ายๆเว้ยขวานนี่มันราคาอะไรวะ15โกเชี่ย15โกเลยเหรอวะต้องใช้วิธีแผนนี้ว่ะ แผนลงจากข้างล่างแล้วก็ต่อไปข้างล่างครับเฮ้ยไม่เอาดิ ต้องอย่างนี้เอาล่างๆกว่านี้อีกมันไม่ได้แล้วเอาล่างกว่านี้ผมว่าได้วะผมว่าได้ เฮ้ยได้ดิวะเล็งดีๆดินี่แหละสุดยอดผมว่าได้กว่านี้อีกว่ะล่างสุดๆไปเลยอะแบบล่างตรงนู้นอะ นี่แหละไปได้อีกมันไปได้อีกมันไปได้อีกมันลงไปได้อีกครับเฮ้ยมันโง่มันโง่มันไม่เห็นกูไอ้เชี่ยนี่โง่ สวัสดีเพื่อน กูอยู่ข้างล่างเพื่อน นี่เห็นกูบอกว่าแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนมันเอาเทียนอันนี้อยู่เข็มทิศอะ มันลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว ไอ้โง่ โอเคฮะเรามากับเกมที่3แล้วกันนะครับผมเกมสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้เราจะมีแผนแกล้งเพื่อนใน ทีมกันนะครับผมเนี่ยทีมเนี้ย นี่ครับทีมเราเนี่ย เพื่อนต่อไปแล้วก็ขุดนะครับผม <laughs> เพื่อนบอกไม่เอาไม่เอาผมบอกอย่างเงี้ยเอาไปเพื่อนเอาไป เอาเหล็กไปเลยเพื่อนเอาเหล็กไปเลย ชุดที่แย่งเก็บแม่ง แย่งเก็บแล้วก็ใส่ ไปแกล้งกูนะไม่เอานะสวัสดีจ้าไอ้คนเดิมที่ว่าสวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทีมาอย่าเดี๋ยวกลัวของไปแกกมันดีกว่ารอมาตีกันสิก่อน ไปเมื่อกี้ก็ อุตส่าห์ของมาให้เฮ้ยมาแล้วไม่ใช่ทีมเราเดี๋ยวมึงกันเตียงเชี่ยเนี่ยคนออกไปเรื่องสกันเพื่อนไม่ต้องกัน ไม่ต้องกัน นี่เป็นไงนี่เป็นไงเป็นเราโหดอยู่แล้ว สุพีมซะด้วยเฮ้ยสุพีมบัฟได้เฮ้ย บัฟได้เฮ้ยเกินสุพีมแม่งโคตรกากเลย ไม่เอาดิเดี๋ยวกูสีนี้ก่อน <laughs> สีเงิน อะไรยิงทำไมยิงทำไม ยิงทำไมธนูยิงทำไมยิงทำไม ยิงทำไมธนูยิงทำไมเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอวะแล้วก็เอานี่มาแลกเป็นยาสเต็งครับแล้วก็บุกแม่งเลย <laughs> ไปแล้วกูทิ้งบล็อกทำไมวะเนี่ยไปเพื่อนไปสพีมาแล้วสุพีมมาแล้วสุพีมบอกเลยว่าไม่เคยแก่งกลัวใครไปสีเหลืองแม่งเลยแล้วกัน <laughs> นี่ไงสีมันอยู่นี่ สีมันอยู่นี่ สีมันอยู่นี่ <laughs> สีมันอยู่นี่เมื่อกี้ทำโคยเลย เรียบร้อยมีธนูไหม มาธนูแค่นี้ก็ยิงได้นะเว้ย โอ้โห รวมพลังสีมันไปจากการมันเพื่อน อันนี้เราต้องรวมพลังกับมันมาดิมึงโผล่มาดิอย่ายิงกูดิเพื่อนอย่ายิงกูปุ๊บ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 เป็นไงสเต็ปนี่เป็นไง สเต็ปเป็นไงแล้ว มาดิสุพีมเหรอสุพีมโอเคครับเป็นไงบ้างสนุกกันไหมครับผมคลิปนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอลานะครับเรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยกันนะครับใครที่สลับที่ห้องใหม่นะวันนี้ก็ต้องขอลานะครับสวัสดีครับ